โอเคก็สวัสดีด้วยนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิว เอ่อนี่นะฮะกระบอกนะกระบอกเก็บลมนะก็ ทำปืนลมนะฮะ ก็ส่วนตัวนี้เป็น ของลูกค้านะครับที่เอามาให้แก้ให้นะครับก็เชื่อมไม่สวยเท่าไหร่ฮะแล้วก็มันรั่วครับคือผมก็จะต้องทำการตัดออกนะฮะ ตัดออกแล้วก็ ทำการเชื่อมใหม่นะฮะแล้วก็เจียตรงนี้ออกให้มันสวยๆนะฮะก็แบบนี้นะ ให้มันสวยๆแบบนี้นะแล้วก็ ตัวนี้ก็ของลูกค้านะฮะเอามาให้แก้ก็จะเป็นชุดรางพร้อมกับ ไกปืนด้วยนะฮะ แล้วก็ อ่ะ คือคลิปนี้ก็จะมา ก็คือจะมาบอกนะว่า ผมรับทำนะฮะก็ ส่วนใครที่อยากสั่งฮะส่วนตัวตัวนี้นะครับคือลูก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 ค้าให้ให้ผม สั่งให้ผมทำให้นะฮะก็ ตัวนี้ผมกำลังเชื่อม เชื่อมเสร็จนะตัวนี้ ฝนตกด้วยครับฟ้าฟ้าร้อง ก็พยายามจะพูดเสียงดังนะแล้วก็ ก็จะเป็นจุ๊บจุ๊บ มอเตอร์ไซค์นะครับจุ๊บมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเชื่อมครับเชื่อมแล้วผมก็เจียฮะก็ ในวิดีโออาจจะไม่สวยนะแต่ถ้าได้ดูของจริงก็เนียนกริบครับนะ นี่นะ มันก็จะมีตรงนี้รั่วนิดนึงนะแล้วก็ผมยังไม่ได้แก้ฮะก็จะจะไปทำการเชื่อมแก้อยู่นะฮะ แล้วก็ ก็คือในคลิปนี้นะก็จะจะมาบอกว่าถ้าใครจะสั่งก็สั่งได้นะฮะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นเป็นประมาณนี้นะครับเป็นสามทางตัวนี้นะไว้ไว้อุดลมนะ ใส่ตรงนี้นะแต่ผมผมเพิ่งทำไงยังทำไม่เสร็จ ก็ในคลิปนี้จะมาบอกว่าใคร ใครสนใจนะครับก็สั่งได้ครับเฉพาะ เฉพาะไอ แบบนี้นะฮะจะ เฉพาะเฉพาะแค่นี้นะฮะ ก็ หนึ่งพันนะฮะก็ถ้าถ้าใครจะเอาสูบด้วยก็ มีมีสูบนะฮะถ้าใครจะเอาสูบด้วยก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะ อันนี้คือ รวมรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้ว ก็จะจะมีทั้งสูบนะฮะสูบแบบนี้นะครับ สูบแบบนี้ เอาไว้ใส่ตรงจุบมอมอไซค์ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าถ้าใครจะเอาเฉพาะกระบอกลมก็ ก็หนึ่งพันนะครับรวมส่งแล้วนะครับแล้วก็สูบตัวนี้ก็ ถ้าถ้ารวมสูบด้วยก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะอันนี้รวมส่งส่งแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะเอาใส่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็มีลูกค้าสั่งมาเยอะเหมือนกันครับตัวนี้ผมก็เพิ่งทำใหม่ครับยังยังไม่เสร็จครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกเล็กลงมาหน่อยครับก็เหมือนกันครับแล้วแล้วแต่สั่งครับ แล้วแต่สั่งว่าจะเอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนครับอันนี้ก็ เป็น งานลูกค้าครับ เอาเอามาให้แก้ครับ บอกว่า จะเอาตัวนี้ครับ มัน เอากระบอกเท่านี้ก็สั่งได้ครับ ว่าจะเอากระบอก ใหญ่เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ครับ ก็สั่งได้ครับ หรือจะตามตามตามช่างเลยก็ได้ครับ อันนี้คือเขาสั่งมานะครับ อันนี้ก็จะใหญ่หน่อยครับ ก็จะสูบ <laughs> น่าจะสูบเยอะอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสามทางนะ จะสั่งแบบแบบไม่มีชุดไกก็ได้นะครับ ก็คือ จะมีตัวนี้พร้อมให้นะครับ เป็นตัวอัดลมนะ ไออุดลมครับ เป็นสวิตช์ก๊อกลมนะ แบบนี้ครับใส่เข้าไปครับ ปุ๊บ จะไม่มีตัวล็อกไกก็ได้ครับ เป็น แบบนี้ก็คือตัดตัดตรงนี้ขาดเลยก็ได้ครับ ตัวนี้ก็จะ อีกราคาหนึ่งก็ลองทักมาทำถามดู แล้วกันนะฮะว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ไกปืนล็อกไว้งี้ฮะ เวลาลมดันมามันก็จะมาไม่ได้ฮะเราก็กดกดกดไกปืนลงปุ๊บลมมันก็จะดันมา ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วนะถ้าถ้าไม่สูบก็ ถ้าไม่มีสูบก็พันพันหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าจะเอาสูบด้วยก็ เป็นพันหนึ่งร้อยครับ ราคาที่พูดมานี่คือรวมส่งหมดแล้วนะครับนะ ถ้าใครอยากได้ก็สนใจก็สั่งสั่งมาได้ครับนะ ทัก ทักเพจมาใต้ใต้ description ได้ครับนะ ก็รับทำนะครับ ช่วงนี้มีคน เอ่อสั่งให้ทำมาเยอะครับนี่เยอะมากครับ ก็ประมาณ ห้าหกคนอยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ ช่างติดงานครับเลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ก็ถ้าถ้ามีสั่งออเดอร์มาเยอะๆ ผมก็จะทำทีเดียวรวดเดียว ส่งลูกค้าเลยฮะ ก็จะได้แบบ พักงานตรงนั้นไว้ก่อนนะ ก็จะได้มารับตรงนี้ทำแทนนะฮะ ก็ราคาก็ตามนั้นนะครับที่พูดนะ ก็ใครสนใจก็ ลองคอมเมนต์ทักทายกันลองทักเข้ามาถามดูกันได้นะนะครับ